สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Line Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกว่าสร้างไอดีใหม่ควรทำยังไงบ้างนะครับผม อย่างเช่นเวลาสร้างไอดีใหม่เนี่ยเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ เป็นอันดับแรกเนาะผมก็จะมาบอกว่าควรทำอะไรบ้างนะครับผม โอเค อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยครับผมก็อันดับแรกนะครับ ให้ คนที่สร้างไอดีใหม่เนาะเพิ่มเพื่อนนะครับผมเพิ่มเพื่อนที่ เล่น Line Rangers ด้วยกันนะครับผมเพื่อเอามาช่วย stage พิเศษ stage หลัก หอคอย stage จุติครับผม เพราะว่ามันสำคัญมากๆเลยนะเพื่อน มันจะช่วยในการเติบโต มันจะช่วยในการให้รหัสเติบโตมันมากขึ้นนะครับผม อย่างเช่นผมเนี่ยผมสร้างมาแค่1วันถึง2วันเองนะ ก็เลเวล master แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้คือเวลขึ้นง่ายมากเลยนะ แต่ว่ามันก็ต้องมีเทคนิคด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าเล่นไปแบบเล่นเล่นเสียพิเศษโดยไม่ใช้เพื่อนมันก็ไม่ได้เนาะ อย่างเช่นด่านเนี้ยคือยังไงก็ถ้าไม่ช่วยเพื่อน เอ้ย ถ้าผู้เล่นใหม่มาแล้วแบบยังไงก็ไม่ผ่านอยู่ดี ถ้าคนสร้างไอดีใหม่มายังไงก็ไม่ผ่านอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นด่านที่ยากมากๆ ต้องเอาเพื่อนมาช่วยเนาะ สำหรับเพื่อนนะครับ หามาได้จากไหน หามาได้จาก กลุ่มเฟซLineRangers ที่เขาแจกเพื่อนนะครับผมหรือว่ามีแอดมินทิ้งโพสต์ไว้ ทิ้งโพสต์ไว้ให้ แลก F กัน มีแลก ID Line กันนะครับผมเพื่อมาส่งค่า F กันเนาะ ก็สามารถจะเพิ่มเพื่อนได้นะครับผมเขาจะทิ้ง ID Line ให้นะ หรือว่าดูที่ คลิปเก่าผมก็ได้นะครับผมดูที่คลิปเก่าผมก็ได้ ผมมีแจก เพื่อน Line Ranger เป็น Line ID อยู่นะครับผมก็สามารถไปดูได้นะครับผมลองเล่นหาดูนะ แล้วก็อีกวิธีนึงก็คือเข้ากลุ่ม Line Ranger ของผมเองนะครับผมกลุ่มไหนก็ได้นะ กลุ่ม 1 ถึงกลุ่ม 8 มันจะมีคนแจกเพื่อนนะครับผมคนใจดีนะครับ แจกเพื่อนให้ เพื่อเอาไปช่วย stage พิเศษนะครับ มีเพื่อน L เพื่อน U นี่สุดยอดจริงๆนะครับผม อย่างเช่นผมเนี่ยคือได้มาจากแบบกลุ่มของผมเองเลยนะคือ ดีมากๆเลยครับผมนี่ ผมเพื่อนมาก็ L เยอะ U เยอะนะครับผม ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ผม add เองนะ ก็ประมาณนี้ครับผม ลำดับต่อไปนะครับผมให้คุณผู้ชม เล่นนะครับผมเล่น stage หลักนะครับผมให้ถึงด่าน 193 หรือว่าถึง 194 ก็ได้นะครับผม ถ้าจะให้ดีที่สุดคือถึงด่าน 200 นะครับผม 205 206 นี่แหละ ทำไมถึงต้องเล่นนะครับผมอ่ะผมถึงด่าน 193 พอดีอ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันนะครับ นี่ เวลาเราไม่เล่นด่านถึงด่าน 193 ถึงด่านหรือถึงด่าน 194 ใช่ไหม มันจะมีไอเทมนะครับผม สีตัวเนี้ยคือ ดูนะ เวลาผมเล่นไปเดี๋ยวผมขอใช้เพื่อนเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะ เวลาผมเล่นไปนะครับผม ดูนะครับผมระยะเวลาในการใช้ไอเทมนะ ดูไว้นะครับผมดูไว้ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์พวกนี้นะผมจำไว้เนาะ ประมาณนี้ ถ้าเราไม่เล่นถึงด่าน 194 หรือ 193 เนาะ โอเค ขึ้นเร็วง่ายมากเห็นไหม โอเค พอเราเล่นนะครับผมมันจะมีขึ้นว่า เดี๋ยวนะ นี่ครับผมอัปเกรดไอเทมการต่อสู้แล้ว เราใช้ไอเทมที่ทรงอานุภาพมากขึ้น มันจะมี damage หนักขึ้น damage หนักขึ้น แล้วก็ระยะเวลาในการใช้ skill เยอะขึ้นครับผม เวลาในการใช้ skill นานขึ้นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ผมก็จะปลดล็อกพอดีเลย เอ้ย โอเคนี่วันนี้ครับผม ลืมบอกไปเลยว่า ถ้าเกิดว่าไม่เล่นถึงด่าน 194 หรือ 193 มันจะเล่น step พิเศษยากด้วยนะครับผม มันจะเล่น step พิเศษได้ ผ่านยากมากๆเลยนะครับผม ต้องมาเล่นด้วยนะ โอเค เห็นไหม มา โอเค เดี๋ยวผมไปเล่น step พิเศษให้ดูเลยแล้วกันนะครับผม ด่านนี้เลย ด่านที่ 4 นะครับผม แต่ก่อนเนี่ยผมไม่ได้ แต่ก่อนผมไม่ได้ขึ้นด่าน 193 ผ่านนะ แต่ตอนนี้ผมขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู แต่ก่อนผมผ่านยากมากเลยนะครับผม ผมผ่านยากมากๆ โอเค เอาคุณทีเคเรนเจอร์มาช่วย น่าเห็นไหม เห็นไหมระยะเวลาในการใช้ skill มันต่างกันมากเลยนะครับผม เวลาในการใช้นานขึ้น เอฟเฟกต์ skill อะไรต่างๆ ก็คือแบบใช้นานขึ้น ดีมากขึ้น damage หนักขึ้น เวลาในการใช้ก็มากขึ้นครับผม ประมาณนี้ เห็นไหม คือมันก็จะผ่านได้ง่ายมากขึ้นนะครับ คือแบบดีมากๆเลยนะ คือถ้าเราไม่ขึ้นแบบด่านพวกนี้คือ มันจะทำให้ระยะเวลาในการใช้ไอเทมน้อยลง ไม่ใช่น้อยลงนี่ มันจะแบบมันของค่าเริ่มต้นนะครับ มันไม่สามารถอัปเกรดได้นะ ต้องผ่าน 193 ก่อนนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับผม เข้าไปที่ step หลักเหมือนเดิมนะครับ เก็บสมบัตินะครับผม รอบนี้คือเก็บสมบัตินะ ให้ครบ 100% ทุกช่องเลยนะครับผม อันนี้คือผมเล่นวันจันทร์นะ วันจันทร์อังคาร มันก็เลยแบบไม่มี buff สมบัติ buff เพิ่มสมบัติในการได้ 100% นะครับผม แบบสมบัติ 3 ดาวเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ผมไม่ได้เล่นวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับผม มันจะเพิ่มการได้รับสมบัติดีๆ 2 เท่านะครับผม อย่างเช่นเราแบบปกติได้ 1 ดาวใช่ไหม 1 ดาวก็ยากแล้ว แต่พอเพิ่มไป 2 เท่าเราก็จะได้โอกาส 3 ดาวง่ายมากขึ้นครับผม ง่ายจริงๆด้วยนะ ง่ายจริงๆด้วย ไม่เชื่อก็ลองไปเล่นดูนะครับผม ประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะผมเล่น step พิเศษเหมือนเดิมเลยนะ step พิเศษนะครับผมก็เล่นด่านตอนนี้คือผมเล่นเดือนมีนาใช่ไหมก็เล่นด่านดาวเคราะห์ฉลองครบรอบ7ปีทั้ง6ด่านเลยนะแล้วก็ ภูเขาไฟแดงฉานด่าน4ถึงด่าน1กะโหลกหินอมตะด่าน4ถึงด่าน1นะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะเหมือนผม ถ้าเลเวล U ถ้าเลเวล U เลเวล S ก็สามารถเล่นด่าน6ด่าน5ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ โอเค ต่อไปนะครับผม ให้คุณผู้ชมเคลียร์ด่านนะครับผมพวกมันจะมีอีเวนต์มาใช่ไหมเคลียร์ด่าน step หลัก 50 ได้ 50 ruby 100 ได้ 100 ruby 150 ได้ 150 ruby นะครับผม อย่างเช่นผมเนี่ยผมก็เคลียร์เลยนะ มันจะมาบางช่วงแต่ละเดือนเนาะบางเดือนก็ไม่มานะครับผมโอเครับเลย ตอนนี้ผมก็มี ruby 1,293 นะ เก็บง่ายมากๆเลยนะครับไม่ใช่เก็บง่ายสิคือต้องอาศัยความขยันด้วยนะครับผม โอเค ประมาณนี้ ต่อมานะครับผมต่อมาคือสมุดสะสมครับ ให้คุณผู้ชมเก็บตัวนะครับผม เก็บตัวใน step หลักนะครับผมมันจะมีแจกอยู่นะ ให้ครบ 5 ตัวแล้วก็เอามาผสมกัน และทำให้เลเวลของตัวนั้น max นะครับผม เนี่ยผมได้5 ruby เลยนะ สมุดสะสมมันมี5 ruby นะครับผม แต่ละตัว มันจะดีมากๆเลยนะครับ เห็นไหมผมก็ได้แล้วนะครับผม5 ruby สบายมาก เดี๋ยวผมจะรับ Accept All เลยนะ ได้5 ruby โอเค 1,300 ruby แล้วเห็นไหม คือถ้าเกิดว่าเราเก็บตัวใน step หลักอ่ะ มันจะได้ ruby ประมาณ 300ถึง500 ruby ได้นะครับผม ไม่ใช่สิประมาณ 200ถึง400 ruby ได้นะครับ เก็บให้หมดทุกตัวเลยนะ พวกนี้ด้วยนะครับผมนี่ผมก็ได้แล้วนะครับพวกนี้ เก็บได้เนาะ สามารถรับได้ โอเค ต่อมานะครับผมก็เล่นหอ พอเราเล่นไปได้ประมาณนึงแบบ level S level U นะครับผม ก็สามารถเล่นหอคอยได้นะ ไม่ต้องเล่นตันก็ได้นะผมเล่นเอาขนนกก็ได้เนาะ อย่างเช่นเนี่ยคือในหอคอยมันจะมีด่าน 20 ใช่ไหมได้ขนนกนะครับผม ขนนกลุงขนนกพวกเนี้ย3กล่องเลย เอามาเล่นต่อยอดได้นะ เวลาเราขาดแคลนขนนกนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยมี 1,600 ในอนาคตอาจจะขาดแคลนก็ได้ แล้วก็ต้องมาเล่นในหอคอยอะไรประมาณนี้ครับผม อันดับต่อไปครับผม PVP ก็เล่นเล่นเรื่อยๆได้นะครับผมเล่นเรื่อยๆได้นะ เพราะว่า มัน ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เนาะไม่ค่อยบังคับในการเล่นนะครับ เราต้องมีตัวดีๆด้วยนะ โอเค ต่อไปนี้คือสำคัญมากๆเลยนะครับผม เราควรทำเป็นอันดับแรกเลยนะ ผมลืมบอกนะครับ ผมต้องขอโทษนะ คือ quest นะครับผมต้องทำเป็นอันดับแรกเลยนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการสร้างไอดีใหม่ควรทำยังไงบ้างเนาะ ผมก็มาบอก เกือบครบทุก เอ้ย ครบทุกอย่างเลยแหละ ก็อาจจะลืมอะไรบ้างนะครับผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ ผม บอกเท่าที่มีเลยนะ ก็ในการเล่น เริ่มต้นใหม่ในการสร้าง ID นะครับผมว่าควรเล่นอะไรบ้าง ควรเล่นยังไงอะไรตรงไหนนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ตอนนี้ผมก็สร้าง ID ใหม่นะครับผม ใครที่อยากสร้าง ID ใหม่ก็สามารถสร้างได้เนาะ มาสร้างไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับ ID นี้ผมก็สร้างใหม่ประมาณ 1-2 วันเอง สามารถมาปั้นด้วยช่วย เอ้ย สามารถมาปั้นไปพร้อมๆกันได้นะครับ รอคอลโบเนาะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย